ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะแตกจ้ะ
แตกค่ะแตกโอเค
เชิญดูดีๆค่ะอ่าพวกเราเด็กๆมาช่วยพับกระทงนะคะเด็กๆค่ะเชิญค่ะ
โอ้ ย โอ้
อุ้ย
ย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เย็บเก่งเนาะ
ฮะ อ่า
เย็บซิกแซกเหรอ
เย็บกระทงเก่งอะ
ปกติถ้าเป็นเย็บจักรจะเก่งกว่านี้จ้ะ อันนี้กระทงนานๆได้เย็บปกติถ้าเย็บจักรจะเย็บซิกแซกได้
เหรอ
จ้า
คุณแม่
คุณแม่ ทำไมต้องให้เรามานั่งเย็บกระทงแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อ
ไปซื้อตลาดไม่ดีกว่าเหรอคะคุณแม
อ่ะถ้า
คุณแม่
่
ถ้าไม่เย็บกระทงจะเย็บอะไรอ่ะ
คะ
เย็บซิกแซก
คุณแม่
เราอะ
มันเย็บยาก
อ่ะ
คงไม่ได้กินหรอกถ้าพวกเราไปทำนี้หนูว่าไปซื้อกินดีกว่า
เราเชื่อว่าพี่ฮายเย็บยากเพราะไม่มีประสบการณ์
เห็นไหม
ส่วนพี่สุนี่เห็นไหมขนาดมีประสบการณ์แพรวๆตำซะเลือดซิบเลยเห็นไหมเห็นไหม
ยังเข้าเลย
เขาห่างห่างหายการเย็บไปนานนะคุณแม่ส่วนหน้า
ดีดีคุณผู้ชมวันนี้ให้ทุกคนฝึกนั่งเย็บ
รู้ดิ
รู้ดิ
กระทงพี่สุอะดีแล้วใบตองแบบนี้เหมาะมากแล้วไม่เป็นขยะของโลกด้วย
แต่อันนี้อย่ามายุ่งของเขานะอย่าไปเย็บกระทงนะ
ค่ะ
อืม
ทำไม
กูจะเอาไปรีดผ้า อ่ะคุณแม่คะหนูว่านะเราพักมือจากการเย็บกระทงแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
นี่เอาเลย ค่ะ
เรามาทักทายกับคุณผู้ชมก่อนดีกว่าไหมฮะ
อืม
เอาเหรอฮะ
อืม
แหมก็เย็บเพลินไงคะมา
ค่ะ
อืม
คุณคะ
ค่ะ
มันแตกก็ยังทะลึ่งเย็บ
ก็เนี่ยพยายามพยายามเนี่ยคุณแม่
เดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาคอยสอน
อ๋อโอเคดีเลยค่ะดี
โอเคไหมมาเปิด
เรามีผู้
เลยค่ะ
รายการก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่
เชี่ยวชาญสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิ
น
น
ดี คุณแม่
นี่เห็นไหม
นี่พยายามมาสามอันแตกทั้งสามอันเลยค่ะ
ต้องใจเย็นๆเลยอันนี้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ง่าย
นั่นน่ะสิ
มาเป็นคนสอนให้
คุณแม่ขาเห็นกระทงแบบเนี้ย
คุณแม่คะ
มันน่ามีพวกขนมหวานขนมไทยมาใส่เนาะ
เนาะ
ทำได้ดิอยากกินใช่ไหมล่ะ
อยากกินอ่ะ
เหมาะเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีขนมไทยจากคนที่รักความเป็นไทยมากๆขนมไทยที่ว่านี้เป็นขนมไทยที่เธอตั้งใจ
อืม
ทำเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกของเธอขอต้อนรับแม่ปูจากร้านขนมไทยยายปูจ้า
เย้
แม่ปูสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ะ
โอ้มีอะไรบ้างแม่
ยั่วน้ำลายมากเลยแม่
ตะการตามากเลยกี่อย่างคะแม่วันเอามาวันนี้
เออ
ก็ประมาณยี่สิบอย่าง
ฮะ
แล้วปกติทำกี่อย่าง
สามสิบกว่าค่ะ
โอ
โอ้
เป็นขนมอะไรบ้างคะพี่ปู
ก็จะมีอ่าฐานนี้จะเป็นตะโก้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ
อ๋อหน้าต่าง
แล้วก็ อ่าเป็นเผือกกวนหน้านวลขนมชั้นขนมใส่ไส้
อ่าฮะ
อืม
ค่ะแม่
อ่าต้มแดงเปียก
อ่าฮะ
ค่ะแม่
ปูนค่ะ
ต้มแดงต้มขาว
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตะโก้หน้าต่างๆขนมเหนียว
อ๋ออ๋ออ๋อ
นมเหนียวนี่เห็นไหมนม
ใช่ค่ะขนม
ข้าวต้มมัด
ต้ม
ต้ม
น้ำต้ม
เอาข้าวต้มแล้วก็ข้าวต้มมัด
แล้วก็เขาเรียกต้มจิ้มค่ะ
ข้าวต้มอ๋อเหรอเรียกข้าวต้มจิ้มเหรอแม่
ข้าวต้มจิ้ม
แม่ต้องจิ้ม
ใช่
จ๋า
น้ำ
ค่ะ
แล้วข้างหน้าเราไว้ทำอะไรขวดนั้นน่ะ
น้ำตาล
ข้างหน้านั่นก็จะเป็นกะทิสำหรับมูลข้าวเหนียว
อ๋อ
ปรุงสำเร็จแล้ว
อยากจะบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องมูลข้าวเหนียวกับน้ำกะทิ
กระ
เอาเหรอแม่เหรอ
มากเด่นเรื่องนี้มาก
กระทงกระทงเท่าไหร่จ๊ะ
กระทงละสิบบาทค่ะห้าแถมหนึ่ง
อู้ ห้าแถมหนึ่ง
อ๋อหน้าไหนขายดีสุด
ก็จะเป็นสังขยากับหน้าปลาค่ะ
พี่ปู
หน้าปลาไหนแม่
อ๋อแต่
อัน
นี่นี่
ว่าทีนี้
นี้ค่ะอันนี้
หน้าปลา
หนูเห็นว่าหน้าปลาเนี่ยมันมีข้าวเหนียวมันมีหลายสีมากเลยอ่ะมันคือ
หน้ากุ้ง ใช่ค่ะมันเป็นสีสมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนโอท็อปกับบางบัวทองค่ะ
อ๋อ
อ่ะอย่างเงี้ยคือเนี่ยสีแบบเนี้ยคืออะไร
อันนี้คือสีฟักข้าวค่ะ
ฟักข้าว
ค่ะ
เออที่จิ้มขนาดนั้นอยากใช่ไหม
พีคสุดพี่พี่ตั๊กชิมได้เลยพี่ตั๊กจะได้เล่าให้ฟัง
แม่แม่และสีสีสีเขียว
แม่ค่ะ
อันนี้ใบเตยค่ะ
เนี่ย อ่าเอาไปเตย
ใบเตย
แม่ขาวันหนึ่งพีคสุดที่แม่ทำขายกี่กระทง
แล้วกันนะ
สองพันกว่าสองพันกว่าค่ะ
โอ้โห
แม่นั่งเย็บกระทงเองด้วยป่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ตีสาม
โอ้ยตายแล้วแล้วแม่มีคนช่วยกี่
โอ้โห
ก็จะมีลูกสาวสามสาวช่วย
คน โอ
ช่วยหมดเลยเหรอ
้
ใช่ค่ะ
โอ้ดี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 
วันนี้มาทั้งหมดไหมสามสาวไหม
มาทั้งหมดค่ะ
แม่
เอามาหนึ่งสาวตรงนี้สวัสดีค่ะคนสว
อ่าสวัสดี
ยสวัสดี
สวัสดี
ค่
ลูกค่ะ
ลูกสวัสดีค่ะ
ะ
คนนี้คือชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียค่ะ
น้องเดียส่วนอีกสองคนมาด้วยอยู่ไหนคะสวัสดีค่ะไม่ได้แต่งชุดไทยมานั่ง
อ๋
หรอ
แอลอยู่ตรงนู้นนั่งแอล
อ เลยไม่กล้า
สามสาวเหรอ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดี
สามสาวค่ะ
แล้วแม่เหรอ
ค่ะสามสาวอุ้ยเหมือน
อื
อืม
บ้านหนูแบบเลยบ้านหนู
ม
สามสาวแล้วก็จะมีหนุ่มเล็กคนนึงไม่ได้
แบบก็เป็นสามสาว อีกคนหนึ่ง
อ๋อเหรอเหรอ
เอามา
ไม่ไม่ได้เข้ามาอ๋อ
แม่เราแม่ทำเยอะขนาดนี้แม่ต้องไม่มีเวลาพักผ่อนเหรอ
อืม
มันทำแล้วมันมันชอบอ่ะ
กิจวัตรแม่เป็นยังไงเอางี้ดีกว่าถ้าจะเล่า
ก็ตื่นมาตีสามก็จะแช่ข้าวเหนียวก่อน
อืม
แช่ข้าวเหนียวก็จะมาเช็ดฉีกใบตองเตรียมเย็บสำหรับลูกๆเขามาช่วยกันเย็บ
หมดละ
อะไรที่เราเราทำได้ก่อนก็เราก็จะไม่เรียกเขาเพราะเขาต้องเรียนก็
อืมอืม
ทำทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมตีห้าเรียก
แล้วมันต้องเป็นใบตอง
เออ
ทำไม
ชอบอะค่ะ
เหรอ
มันชอบ
มันคลาสสิกดีนะหนูว่า
มันสวยอะ
เนาะ
พี่ปูมามาทำขนมไทยได้ไงอะคะพี่
เป็นคนชอบกินขนมไทย
อ๋อเหรอเป็นคนเหรอ
อืม
ร้านไหนที่บอกว่าอร่อยตอนมีตังไปหมด
ไปหมดเลยเนาะ
อืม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 
อืมอืม
อยากลองชิม
อันนี้มันหน้าอะไรอ่ะคุณ
อืม
อันไหนคะ
แม่ ไหนไหนไหน
หนุ่มหนุ่มอะไรคะแม่ขาอัน
ต้มแดงค่ะ
ต้มแดงอ่าอยากชิมไหม
ต้มแดงอืมอยากชิมมันดูแปลก
ก็ยกมา
อ่าชิม
ดี
สิยกมาแม่ขาแม่ยกให้เขาหน่อยสักกระทงหนึ่งไอ้นี่
ดิเออเอาเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวแขนเสื้อละ
เดี๋ยวยกให้
ดูจะไม่งาม
ไปก็ตกเออดูจะ
อันนี้เวลาลูกค้าเลือกก็จะหยิบ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่
เออพี่ปู
ตรงหูค่ะ
า
จ๋าเมื่อก่อนพี่ปูขายอะไรก่อนที่มาขายขนมไทย
เปิดร้านเหล้าค่ะ
ฮะ
จับแม่ขาเอาเหล้าดีๆทำไมทำไมต้องเป็นร้านเหล้า
เออเอาเราดี
ก็ตอนตอน
ตอนนั้นแต่งงานยัง
ตอนนั้นยังไม่แต่งงานค่ะก็ย้ายไปอยู่กับแม่ที่วัฒนานครสระแก้ว
ค่ะ
ๆอ่า
ตรงนั้นเราเห็นว่า ทหารเยอะแล้วก็พ่อเลี้ยงเขาจะเป็นคนทำกับข้าวอร่อย
อืม
เราก็
มันคู่กัน
ใช่มันคู่กันเอาวะร้านเหล้านี่แหละรับรองปัง
อืม
แล้วปังจริงไหม
ปังจริงค่ะอะไรที่อยู่ทางอรัญญประเทศยายปูทำได้ขายหมดทุกอย่าง
ปังจริง
อื
ไม้ก็ขายเฟอร์นิเจอร์ขายอะไรที่เราได้ตังค์เอาหมด
ม เก่งอ่ะ อืม
แล้วร้านเหล้าขายดีแล้วทำไมพี่ปูถึงเลิกอ่ะ
ก็
อืม
ไปเจอกับ ทหาร
เจอกับผู้
<laughs> ใช
แล้วอ่า
ไปเจอกับผู้คือ
เจอผู้
จะแต่งงาน
อืม
ก็เอาของชำร่วยอ่ะจากวัฒนานครมาเก็บกรุงเทพแล้วก็ขากลับ ก็สิบล้อก็ มาชนเรา
ประสานงานเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะเขาแหกโค้งมาหาเราแล้วจะถึงวัฒนานครอีกสิบกิโลอ่ะ
แล้วพี่ปูเป็นไง
เป็นอะไรเยอะ
แล้วเป็นไง
บ้างอะ
ไหมคะ
ก็
มั่ง
กระดูกคอแตกดามเหล็กอยู่ฟัน
หักหักเลย
หักหมดเลย
เออ
กรามเกิม
ไอ้ที่ใช้คือพลาสติกทั้งหมด
โอ้ยเหรอ
แล้วพี
กราม
่
แล้วแฟนอะ
ก็ตังเขาก็ไป <laughs> เขาก็
ไม่ไม่หมายถึงหมาย
แล้วเขาเป็นอะไรบ้างแฟน
แฟน
เขาก็
อุบัติเหตุอ่ะเขา
หมายถึงว่าอุบัติเหตุอะเขาเป็นยังไงบ้างตัวแฟน
เขาก็แขนเสียข้างนึงแต่ว่าเขาก็ใส่เหล็กเขาก็
โอ้ยเหรอ
หลังจากที่ชนกันแล้วนอนโรงพยาบาลสามเดือนเนี่ยเขาก็
เลิกกันเลย
แยกใช่ค่ะ
แยกย้าย
รักษาตัวนานไหมตัวพี่ปูอะ
แยกกัน สามเดือนเงินที่เก็บมา หมด
รักษาตัวหมดเลย
เยอะไหมพี่หมดเยอะไหมตอนนั้น
แล้วเลิกกับแฟนอีกด้วย
ก็ใช่ค่ะก็หมดเยอะอยู่เพราะว่าเราเบิกอะไรไม่ได้เลย
เลิกขายเหล้าเลยไหมคะแม่จ๋า
อืม
เลิกเลยเพราะว่า มีคนเขาคือญาติเรานี่แหละเขาก็ มาเอาของเราไปไปเปิดร้านใหม่เลย
อืม
อืม
เราก็อืม
อ๋อ ช่วงที่เรารักษาตัวอยู่นั่นน่ะ
ช่างเขา ใช่ค่ะใช่
อืม
แต่ว่า หลังจากนั้นพอตั้งหลักได้พี่ก็มีความรักครั้งใหม่
ตั้งหลักได้คือบอกให้แม่ย้ายจากวัฒนานครมาบางบัวทอง
แต่กับกับ คุณพ่อของลูกทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
มีลูกด้วยกันสี่คนใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกมันเกิดอะไรขึ้นคะ
สี่คน คือ ใช่เพราะว่าเยปูสร้างหนี้เก่ง
ตัวพี่ปูเองอะ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
นะ ไอ้นี่ยังไงอะมันคือมันนี่จากอะไร
นี่คือ ใคร มาคุยด้วยบอกว่าเออปูอย่างงู้นอย่างนี้ค้ำประกันให้หน่อยซื้อไอ้นี่ให้หน่อยซื้อนั่น
อืมอืมอืม ลำบากนะปู หมายถึงว่าฉันลำบากจังเลย
เยปูไม่เคยปฏิเสธ
เหรอ
ยายปูไปช่วยเหรอ
ทำไมไม่หัดปฏิเสธบ้างอะ
ช่วยเขาแล้วเราแบบ
เรา
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดไงแม่
แล้วเรา ใช่แล้วเราก็รับใช้หนี้แทน
ใช่บาง
มีเบอร์ไหมขอเบอร์ไว้หน่อยเนี่ย
เบอร์ใคร
เบอร์ เดียวทำไมไม่ห้ามแม่มึงอะเวลาคนมาขอตังค์แม่ลูกไม่ห้ามแม่
ตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่เลยค่ะ
เอาแล้วลูกเหรอ
แล้วใช้หนี้หมดหรือยัง
หนูก็โดนทวงหนี้ก็โดนกับแม่เหมือนกัน
ก็ ก็มีพวกร้อยละยี่สิบอะที่เราแบบเราหนัก
ไปไปประกันให้เขาเหรอ
ๆประกันด้วยแล้วก็ตัวพี่เองต้องส่งทางแม่ใช่เพราะว่าเราจะไม่ให้สามีรู้
นอกระบบ
ไม่ให้พ่อของเด็กๆ
อืม
แล้วตอนนี้เรียบร้อยยังคะเคลียร์กันหมดหรือยัง
รู้ ก็เคลียร์บางเจ้าก็เคลียร์หมดแล้ว
เราเข้าใจเลยอะ
เห็นบอกว่าเจ้าหนี้บางคนมายกเครื่องทำขนมเลยค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะเครื่องหยอดทองหยอดเราอะราคาสี่หมื่น
ตายแล้ว
แต่ว่าเป็นหนี้เจ็ดพัน
โอ้
โอ้
เอาเครื่องนั้นไปเลย
เขายกไปเลย เราไม่มีตังค์จ่ายเขาอะ
ตอนนี้เหรอ
นานยังอันเนี้ย
ก่อนก่อนหน้านี้ประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วค่ะคือถ้าพวกทองหยอดเมื่อก่อนเราก็ทำเองทำส่งด้วย
อืม อือหือ
แล้วก็
ตัดมือตัดตีนเราเลย
พอ ใช่ไม่มีเครื่อง
เมื่อก่อนนู้นพี่ปูสร้างหนี้ไว้เยอะค่ะ จนสามีขอเลิก แล้วเจ้าหนี้ก็ทวงไม่เว้นแต่ละวัน จนพี่ปูเครียดหนักจนคิดฆ่าตัวตาย แต่รอดมาได้เพราะอะไรช่วงหน้าค่ะ
กี่ปีแล้วทำขนมไทย
ก็
แม่ปูจ๋า
ยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อือหือ
เห็นบอกว่ากว่าที่แม่จะมาทำขนมไทยเองก็รับ
มา
อ๋อ
รับของคนอื่นมาขาย
ใช่ค่ะรับมาของคนอื่นมาด้วย
แล้วแล้วตอนนี้ตัดสินใจทำเองเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเราได้มากกว่า
อืม
อืม
ตั้งแต่มูลข้าวเหนียวเนี่ย เรารับเขาเนี่ยโลละสี่สิบบาท
อือหือ
อืม
เราขายโลละห้าสิบเราได้สิบบาท
โอ้โหมันได้น้อยเกินไป
อืมอืม
แล้ววันหนึ่งอ่ะ ขายแรกๆเลยกำมังหนึ่งอ่ะ คนเขาบอกว่ากำมังหนึ่งอ่ะมันลงของน้อยมันไม่น่ากินจัดมาเลยเต็มกำมัง
อืม เต็มเต็มไป
เหลือครึ่งกำมังกว่า
อืม
อืม
แม่ปูตอนที่แม่ปูเลี้ยงต้องเลี้ยงลูกต้องหาเงินมีมีอาการท้อบ้างไหม
กว่าจะ อืม
ท้อค่ะ
แล้วทำไมเราไม่มีขอบเขตอย่างนี้
อืมอืม
ใคร
มันเป็น
เห็นบอกเคยกิน
ขอความ
นิสัย <laughs>
ยาพารากินไปสองกระปุกเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แฟนอ่ะเขามาเจอ ไปกินที่หัวสวนใต้ต้นมะม่วงเขานะบ้านเขานั่นแหละ
อืม
ตอนนั้นลูกยังเล็กไหมอ่ะ
ลูกยังเล็กอยู่เดียยังเล็กอยู่ค่ะ
อืม
เพราะว่าการเป็นหนี้เป็นสินเงินเขาหมดไปเพราะว่า
มาลงมาตุ้มเนาะ
เป็นเพราะเรา เราทำให้ให้ลูกให้สามีเดือดร้อน
อื ม แต่สามีเป็นคนดีใช่ไหม
กะว่าเราตายแน่ๆวันนั้น
ใช่ค่ะ
เขามาเห็นพอดี
เขามาเห็นพอดี
แล้วทุกวันนี้ยังคิดจะทิ้งทุกอย่างไปแบบนั้นไหม
ไม่ทิ้งเพราะว่ามี เจ้าสี่คนเนี่ย พูดตลอดเวลาแม่เดี๋ยวเราก็ดีขึ้น
อืม
ไอ้ไม่ทิ้งก็ไม่เท่าไหร่อ่ะถ้าทุกวันเนี้ยคนมาขอยืมตังค์อีกให้ไหมอ่ะ
อืม
ไม่เอาเลยนะ
ไม่ให้ไม่อะไรยายปูไม่มีตังค์เลยเพราะว่า
โอ้
พอขายของเสร็จลูกเก็บหมด
ดีมากลูก
ดี เดียสุดยอดลูก
แม่ไม่ต้องพกตังค์พกตังค์แล้วแม่อืม
ตอนนั้นเจอไปร้อยละยี่สิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะร้อยละยี่สิบ
แล้วก็อย่าไปเซ็นอะไรนะ
เดี๋ยวเอาเบอร์เอาเบอร์แม่หนูไป
ทำไมอ่ะ
ทำไมไปให้
แม่แม่แม่หนูทำไมนะแม่หนูทำไมนะ
คุณแม่จะให้ยืมตังค์เหรอ
แม่หนูปล่อยอยู่
ฮะ
แม่หนูปล่อยเท่าไหร่
ให้คุณแม่
ร้อยละยี่ พูดเล่นพี่ปูพูดเล่น
คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเรารู้จักเรื่องของแม่ปูจากเพจนะคะ
อืม
ซึ่งลูกสาวน้องเดียนี่แหละเป็นคนเขียนส่งเรื่องราวเข้ามาในเพจของผู้หญิงทำมาหากินในแฟนเพจของเรา
อ๋อ ค่ะ
เล่าเรื่องราวเขียนบอกว่าคุณแม่อยากจะมาออกรายการผู้หญิงทำมาหากินมากเพราะอะไรคะ
เออ
ดูทุกวัน
คุณแม่ดูทุกวันค่ะ เปิดหนูเข้าห้องไปก็คือเจอแม่ดู
ชอบ
เหรอ
อยู่แต่รายการ
แล้วลูก
เหรอ
ดูรายการเรารายการเดียวเลยเหรอลูกเหรอ
คือเขาจะเปิดแบบเขารู้เวลาใช่ค่ะ
เขาจะมีรูทีนของเขาจะมีเออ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 
แล้วเขาบอกเออถ้าแม่ได้ออกนี่ก็คงจะดีเนาะหนู
อื
หนูตอนหนูสมัครหนูก็ไม่ได้บอกแม่ค่ะ
ม
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราติดต่อไปตื่นตื่นเต้นไหมอะ
ตื่นเต้นค่ะหนูเพิ่งมาบอกแม่เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ลูกมา
และ
อืม
บอกว่าไงคุณแม่คะ
อายมากเหรอ
บอกแม่เตรียม
เตรียมตัวนะ
เตรียมตัวนะบอกไปนะ เออเดี๋ยวจะพาไปออกรายการที่แม่ดูทุกวัน
แล้วพี่ปูเป็นไง
บอก จริงเหรอไม่เอาไม่กล้า
นี่เป็นการออกทีวีครั้งแรกของคุณแม่ปูและครอบครัวและนี่เป็นการเล่าเรื่องของคุณแม่ออกทีวีเป็นครั้งแรกในรายการเราทำไมถึงไว้ใจพวกเราอ่ะ
เออ
ทุกวันนี้ก็อยู่ข้างก็ยังสั่นอยู่เลยเนี่ย
ทำไม
มันมีมันเคยมีคนพูดว่า เราเทียบกับใครก็ไม่ได้
โอ้ย แม
ทำไมต้องไปเทียบกั่บใครแล้วเราก็เป็นเราแบบนี้แหละนะ
คือคือ
แม่
อย่า
เก่งมากพี่ปู
แม่
แม่
เก่งมาก
ปู
แม่ฟังไว้นะว่าคำพูดของคนอื่นน่ะอย่าให้มันมามีอิทธิพลกับความรู้สึกของเรา
บอกใคร
นะบอกบอกแม่ก่อนบอกแม่ก่อน
บอกใคร
นะแม่นะ
คุณแม่
เขาบอกว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครใช่
ใช่
เพราะของ
แล้วแม่
แล้วก็
เขา
ไม่ต้องรู้สึกว่าดาราเป็น
คนวิเศษอะไรนักหนาอืม
วิเศษกว่าคนอื่น เพราะมันจะทำให้พวกเราอะค่ะเหลิงและหลง
อืม
เราก็คือผู้หญิงที่ทำมาหากินเหมือนกับทุกครอบครัว
อืม
เพราะฉะนั้นเราเหมือนคนธรรมดามากแม่ก็คือกินนอนเหม็นเหมือนเหมือนกันหมดแม่พวกเราเหมือนกันหมดอาบน้ำตื่นเช้าโมโหโกรธโลภละโมบทะเลาะกับผัวจกหัวผัวทุกอย่างเหมือนกันหมดปกติเพราะฉะนั้นเราโคตรภูมิใจเลยที่วันนี้เดียเอาเรื่องราวอันมีค่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถเป็นตัวอย่างในการลุกขึ้นมาทำมาหากิน
อืม นะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้อย่างเข้มแข็งเหมือนกับแม่ปู
นะ
แม่ปูต่างหากที่ดูวิเศษแล้วดูมีพลังต่อพวกเรามากเป็นแรงบันดาลใจให้กับ
อืม
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกหลายๆคนวันนี้ค่ะแม่ปูขา
จ้ะ
เห็นบอกว่าขนมของพี่ปูเคยขึ้นห้างมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะขายในท็อป
อื
อื
ม
สอง
ม
เป็นไง
สาขา
จ้ะ
ก็จะขาย
ดีไหม
ดีค่ะแต่ว่าทางห้างอ่ะมันเป็น credit term
เจ้า
อืม
มัน
ลอกเราขาดนะ <laughs> ลอกเราขาด
สี่สิบห้าวันใช่เพราะเรา
เงินมันจม
เรารอไม่ไหวเนอะแม่เนาะ
ใช่ เราไม่ไหว <laughs> เพราะ
เออ
ทุนไม่ยาว
เราต้องลงของให้เต็มหน้าร้านต้องสวยทุกวัน
อ่าฮะ
อื
นี่ไง
แม่ทำกับห้างต้องสายป่านยาวๆใช่ไหม
ม
ใช่ค่ะต้องมีคนใส่ป่านยาว
เราต้องมีทุนเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเลย
แล้วก็เขาหักก็ จะว่าไปก็สำหรับเราถือว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ถ้า
อืม
ๆก็เยอะ
ในมุมมองของห้างห้างก็จะบอกว่าเขาก็ต้องมีลูกค้าในมือของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วก็ขายได้แน่ๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะตกลงกันที่ที่เลขเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ไหวที่แม่ออกมาทุกวันนี้ถือถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดละ
อืม
เวลาขายหน้าร้านก็ใส่ชุดไทยแบบนี้เหรอคะ
อ่ะจริง
อ่าอันนี้จะใส่เฉพาะในห้างแต่ถ้าขายที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะใส่คอกระเช้า
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ชอบเพราะลูกต้องใส่คอกระเช้าทุกคน
ความเป็นไทย นี่เพราะว่าเพราะว่าชอบเหรอแม่
โอ้ ยแล้วลูก อย่างนี้อย่างนี้ชุดไทยแม่
ชอบค่ะ
และ
ก็มีเยอะสิ
แม่ไม่เยอะ
อ่า
แต่ลูกก็เยอะ
เอา เดีย
ทำตามเดีย
เดียมีประมาณกี่ชุด
เออ
ถ้าประมาณสิบค่ะสิบกว่าแบบ
น้องเดียเองอะนะ
เห
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
รอ เดียถามเดียหน่อยดีกว่าเดียคิดจะต่อยอดให้คุณแม่อย่างไรบ้างลูก
อยู่เวิลด์มาร์เก็ตเหรอ
ก็ตอนนี้หนูก็แปลงมาเป็นกะทิมูลข้าวเหนียวสำเร็จรูปค่ะ
ยังไงลูกยังไง
นี่ไง นี่ตัวนี้แม่
อย่างข้างหน้านี้ค่ะ
เอาไว้มูลข้าวเหนียวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปรุงสำเร็จแล้วค่ะ พอ
หนูเดินมาเลยลูกหนูเดินมาตรง
แม่เดี๋ยวมาหา
อ่ามามา
นี้เลยคนดีมามา
อธิบายสิว่าตัวนี้คืออะไรลูกจ๋า
อันนี้ก็เป็นกะทิมูลข้าวเหนียวสำเร็จรูปค่ะ ก็คือคุณแม่จะปรุงมาเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เราแค่เวลาซื้อไปก็ไปหุงข้าวเหนียวแล้วก็เทใส่รสชาติก็จะเหมือนที่ร้านเลยค่ะ
เอานี่เท โอ
อื้
สะดวกเลยอ่ะ
ม
แล้วมันเก็บไว้ได้นานไหมลูกขวดนี้
โอ้
อันนี้อยู่ข้างนอกได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
แช่ตู้เย็น
ถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนค่ะ
โอ้ดีเนาะ
หมายถึงว่าพี่หนุ่มซื้อของหนูไปแช่เย็นไว้นึกอยากจะกินเมื่อไหร่ก็เอามามูลเองได้เลยอ่ะลูกอ๋อ
ใช่ค่ะ หุงข้าวเหนียวแล้ว
โอ้
รสชาติจะเหมือน
ก็เทใส่
เจ๋งอ่ะ
ของแม่ปูมูลเลยไหม
เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อ
สูตรน้ำไอ้กะทิข้าวเหนียวมูนเนี่ย ไม่ไม่ขายใครเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะว่า
ตัวสูตรไม่ขายสิขายไม่ได้นะลูกนะ
ตอนแรกคุณแม่หนูเขาก็สอนนะคะ แต่ว่าคือแบบพอเอาไปสอนแล้วเขาก็แบบมาขายตัดหน้าหนูก็เลยบอกคุณแม่ว่าไม่ต้องเดี๋ยวหนูทำเป็นแบบนี้หนูขาย
โอ
เอ
ดีกว่า
โอ้
อ
ดีมากลูกดีมาก
เออมันต้องอย่างนี้
อืม
โอ้ภูมิใจไหมอะที่มีที่มีแม่ขายขนมไทย
ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำตาลสด
ภูมิใจค่ะ
แล้วแม่ล่ะภูมิใจในสูตรของตัวเองไหม
<laughs>
ชอบ
จ๊ะ
ภูมิใจแล้วก็ลูกเขาก็จะเอ่อคิดหน้านู่นนี่นั่นนี่อะไรช่วยแต่ง
รับช่วงต่อ
อ๋อ
หน้า
โอ้เหรอเดี๋ยวเหรอ
ช่วยกันช่วยกัน
ทุกคนเลยอะที่มา
ใช่ค่ะ
อื
ที่มาแม่เป็นผู้หญิงเก่งไหม
ม
เก่งค่ะ ก็คุณแม่ก็เป็นผู้หญิงที่ทำขนมอร่อยมาก
อืม
แล้วก็สอนลูกๆได้ ดีทุกคนค่ะ
นี
ภูมิใจไหมลูกภูมิ่ใจไหมเดียภูมิใจตัวแม่ไหม
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ
เออแล้วตัวเดียเองเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
หนูทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
เฮ้
เก่ง
ย
เก่งมาก
มากนะ
โอ
ลูก้
เก่งว่ะ
สุดยอดเลยอะ
เอาถ่านน่ะเรียกอย่างนี้เขาเรียกเอาถ่านเลยเนาะ
เป็นกำลัง
อืม
ภูมิใจอ่ะ
ใจให้ลูกลุกขึ้นมาช่วยคุณแม่เป็นกำลังสำคัญให้คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ใช
คุณแม่มีชีวิตอยู่นี้ได้ก็เพื่อเห็นบอกว่ามีตัวแสบสี่คนนี่แหละเออตัวแสบนี่แหละ
่ อ๋อ แต่แม่ให้สู้นะแม่เนาะ
ใช
แล้วฝาก่ดูแลแม่ด้วยนะลูก
ค่ะ
ฝากดูแลแม่เรื่องเงินที่จะให้คนอื่นยืมด้วย
บอกใคร
เออ
บอกตัวเอง
อันนี้สำคัญนะไฮ
ถ้าเราจะไปกินไปกินได้ที่ไหนคะ
ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะ
อือหือ
ขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มถ้าไป
หือ
ประมาณหกโมงก็จะเจอขนมยังที่แบบยังเยอะอยู่ค่ะ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้าไปแล้วขนมร้านหนูน้อย แต่ว่าร้านอื่นๆก็ขนมน่ากินเหมือนกันค่ะ มีของอร่อยเยอะที่ตลาด
เพราะว่าของของของแม่ของแม่ปูไปถึงเนี่ยขายจะหมดเร็วกว่าเพื่อนแป๊บ
อืม
เนาะ
เดียวหมดเลย
อุ้ยดีจังเลย
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ไปวางเสร็จแป๊บเดียวหมดคุณผู้ชม
เออ
เวิร์มาร์เก็ตตรงราชพฤกษ์เหรอ
ขา
ตรงเลียบคลองทวีวัฒนาค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตลาด
ทุกวันไหมลูกขายทุกวันไหม
หนูขายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าวันธรรมดาพวกหนูเรียน
อ
อ๋อ
ื มอ้าว
รสชาติอร่อยมากนะคะท่านผู้ชมกำลังกิน
อืมอร่อยจริง
อร่อยมาก
ไม่หวานมากจนเกินไป
ไอ้คนนู้นน่ะตักไม่รู้กี่อย่างแล้วอะ
นางชอบของหวานด้วยเข้าทาง
แล้วเป็นไงคะพี่ตาขาอร่อยทุกอย่างไหม
ๆอร่อยมากแม่กะทิแม่เรียกกะทิดีมากอ่ะ
มีความเค็มละมุน
อืม
หวานเบาๆ
อืม
เค็มนิด
อืม
เปรี้ยวไม่มี
ไม่มี <laughs> แวะไปคุณผู้ชมค่ะนี่คือกำลังใจที่เราสามารถให้แก่กันและกันได้ ไม่ได้ไปแค่กำลังใจเท่านั้น คุณจะอิ่มอร่อยกับขนมหวานของแม่ปูด้วย
อืม
วันนี้ขอบคุณน้องเดียค่ะที่เขียนเรื่องราวมาให้พวกเรา
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณนะลูกนะ
ขอบคุณนะลูกนะ
และขอบคุณแม่ปูค่ะ
ขอบคุณพี่ปูค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเด็กๆด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกค่ะ
ลูกจ๋าขอบคุณนะ
เอาช่วงหน้าค่ะพี่ตั๊กขา
ค่ะช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปไหนละสักครู่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งสำหรับการมาเยือนรายการผู้หญิงทำมาหากินคุณฝนธนสุนทร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมกับฝนโปรยปลา
ใช
ใช
ย
่ค่ะ
่ สมกับชื่อฝนเบื่อไหมเบื่อไหมมารายการเราเบื่อไหม
ชื่นใจมาก ไม่เบื่อค่ะ อยากเป็นส่วนหนึ่งในรายการด้วยค่ะ
ให้จ้า ยินดีต้อนรับค่ะนี่คือพิธีกรคนใหม่ล่าสุดของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะมีกันห้าคนเหรอคะคุณแม่
ค่ะ
ไม่ค่ะยังไงก็ต้องเหลือสี่เพราะว่าเงินไม่พอต้องเอาออกหนึ่ง
<laughs> โอ้
แหลมากอะ
ไม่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 ต้องเสียใจไม่ต้องแบบว่าที่จะตัดใครนะคะ
จ้า
คือถึงรับฝนเข้ามาปุ๊บฝนไม่เอาเงินค่ะ
ตายแล้วเธอ หนูปังมากนะช่วงนี้
พูดเองนะ
ค่ะค่ะ
พูดเองนะ
เขาทำได้หมดนะ
เขาทำได้หมดใช่
ละครเขาก็เล่นได้
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ใช่เพลงเขาก็ร้องได้
ร้องเพลง
ตอนนี้ตอนนี้หนูทำยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมไหมลูก
ทำทุกอย่างก็เกือบเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าแต่ละอย่างไม่เท่ากัน
เออ
ไม่ไม่ไม่เท่าเดิมอย่างเช่นการร้องเพลงนี่ก็คือลดลง
อืมอืม
ใช่
ลดลงเยอะ
แต่หนูทำคลิป
ใครก็ลด
เลย
ทุกวันเลยอ่ะ
ฝนตอน
ตาม
หนูทำคลิป
เนี้ย
ค่ะ
สถานการณ์
เก๋ๆมาให้ทุกคนดูทุกวันเลย
ใช่ค่ะฝนรู้สึกว่าการที่เราแบบว่าได้อยู่บ้าน
เออ
บางครั้งมันก็เป็นส่วนดีเหมือนกันนะคะเพราะว่า
อืม
อ่าฮะ
เมื่อก่อนนี้เราทำงานไม่ได้อยู่บ้านเลย
อ่าฮะ
คือตลอดตลอดตลอดนอนในรถ
ใช่
เดินสายเดิน
ตู้ใช่ไหมคะ
อืม
พี่พี่สุเราก็เป็นอย่างเงี้ยตลอด
สาย
เหมือนเราถูกจัดสรรชีวิตใหม่ด้วยโควิดเหมือนกันเนาะ
เลย ค่ะ ใช่
อืม
ถึงแม้ว่าชีวิตเราจะไม่ได้เดินสายตลอดตลอดเหมือนเมื่อก่อนแต่จริงๆถ้าเปรียบเทียบงาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เปรียบเทียบงาน
ก็ทำงานเยอะเหมือนกันนะเ
ก็ยังหนัก
อืม
พราะว่าเป็นละครเป็นร้องเพลงเป็น
ใช่
คอมเมนต์เป็นอะไรเยอะแยะมาก่มาย
ใช
ใช
ก็เห็นยั่งวิ่งงานตลอดตลอดอยู่เลยฝนดูแลตัวเองยังไง
แข็งแรง
ก็โดยพื้นฐานแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการแบบว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนาะอย่างที่ฝนลงโซเชียลไปอะที่ทำนู่นทำนี่
อืม อืม
เออที่ฝนทำอะไรกินน่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ เรา
หนูยังทำอยู่ไหม
ทำค่ะ
ทำ
ก็ทำอยู่
ก็
เออ
เรื่อยเลย
คือทำอยู่เรื่อยทำให้คนเห็นว่าต้องดูแลตัวเองนะ
อืม
ออกกำลังกายก็ต้องออกนะ
อืม
อืม
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็ต้องทำเพราะนี่คือพื้นฐาน
อืม อืม
คนที่จะแข็งแรงก็ต้องทำพื้นฐานให้มัน
อืม
ให้มันได้แบบนี้ซะก่อนแล้วก็ถึงจะหาตัวเสริม
ใช
อืม
นะคะก็คือฝนจะเสริมด้วยตัวนี้เลยนะคะคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนไดเปปไทด์
่
plus แคลเซียมตราโดนัทนะคะเราจะใส่ใจตัวเองมากๆเพราะว่าอายุเราเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
ทำไมฝนถึง
อืม
ค่ะ
ไว้ใจ
คอลลาเจนโดนัท
คอลลาเจนโดนัทตัวนี้นะ
ค่ะที่ไว้ใจนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วที่ฝนเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมตราโดนัทนะคะเพราะว่าเขาอะมีแบบส่วนประกอบอะไรหลายๆอย่างแต่ฝนจะบอกวิธีการทานเลยนะคะไม่ได้ยากจริงๆแล้วอะคือทานวันละหนึ่งช้อน
จ้ะ อืม เท่านั้นเหรอลูก
เท่านั้นก็โอเคแล้ว
เวลาไหนอ่ะ
ใช้ชงเหรอคะ
ของฝนน่ะก็คือจะชงกับน้ำเปล่าเลยตื่นนอนเป็นหนึ่งแก้วก่อน
อืม อืมท้องว่างเลยเหรอ
ท้องว่างเลยค่ะ
อืม
ช้อนเดียว
หรือว่าใครอยากจะผสมกับพวกน้ำผลไม้หรือว่ากาแฟก็ได้นะคะ
กาแฟได้ไหม อืม
อืม
ชงง่ายๆนี่ค่ะใส่น้ำเข้าไป ปล่อยให้เดี๋ยวเขาก็ใส
อืม
ไม่ต้องคนเหรอ
ไม่ต้องคนค่ะปล่อยให้มันใสนะดื่มได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหนึ่งกระป๋องเนี่ยตักได้ถึงสามสิบช้อนเลยนะคะคือหนึ่งเดือนนะ
เนี่ยนะกระป๋องเล็กๆเงี้ยเหรอลูก
ใช่ค่ะได้ถึงสามสิบช้อน
อืม
ก็เท่ากับว่าเรากินได้เดือน
เลยก็คือสามสิบวัน กินได้หนึ่งเดือนเลย
อ๋อตกเดือนหนึ่งตกเดือนหนึ่งพอดี่
ใช ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็คือดื่มชงดื่มก่อนแก้วแรกมาดูส่วนประกอบนะส่วนประกอบสำคัญนะคะ
มีอะไรบ้างลูกคะ
น้องพลอยมาก
ตัวคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนไตรเปปไทด์
อืม
เอช เอ ซี พี นะคะการผลิตนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาตรฐานคุณภาพคอลลาเจน Type ทู แล้วก็มีผงกระดูกอ่อนปลาฉลามบดละเอียดด้วยนะคะ
อืมหืมอืมหืม
มีแคลเซียม L-Threonate ด้วยเราก็ต้องดูแลเขาใส่ใจเขานิดนึงเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆมาถูกทางคือตัวเสริมตัวนี้มันช่วยได้จริงๆค่ะ
อืมหืม มาถูกทางมาถูกทางอืมหืม อืม
แต่ก็ต้องทานอย่างต่อเนื่องด้วย
ต้องต่อเนื่องนะคะฝนรู้สึกว่า
ใช่
มันเหมือนกับฝนทานประมาณสักประมาณสักหนึ่งเดือนถึงสองเดือนขึ้นไป
ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งกระป๋องนะหนึ่ง
ใช่
ก็เห็น
กระป๋อง
ค่ะ
ผลเลยเหรอ
ก็เห็นก็เห็นความแตกต่างก็รู้สึกใช่ไหม
ก็ก็รู้สึกได้เริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเริ่มรู้สึกได้ถึงความรู้สึกว่าเราไปทำงานนี้เราเรา happy อะค่ะ
เออ
เราสามารถกระโดดโลดเต้นได้นี่อย่างคนดื้อๆแบบเนี้ยดื้อๆแบบเนี้ย
อืม
ควรเลยเพราะว่าอยู่บนส้นสูงนานๆแล้วก็
ใช่
ใช้แบบสรีระใช้แบบ
ฟังไหม ฟังไหม
คนดื้อๆอย่างนี้
เขาบอกเราดื้อคุณแม่
อ่า
อ่ะงั้นคนดื้อๆแบบนี้มาจัดโปรหนักๆหน่อยได้ไหม
โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะซื้อคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมสี่กระป๋องราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะคะทานได้นานถึงสี่เดือนค่ะพิเศษแถมฟรีไปเลยค่ะมัตสึตะเกะรวมเห็ดจำนวนสองกล่องนะคะจัด
อืม
ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะไม่คิดค่าบริการนะคะโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ทางหน้าจอได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้อายุเยอะแล้วก็ต้องทาน
อื ม
ดูแลตั้งแต่ตอนนี้
อายุน้อยๆก็ทานได้
ทั้งสี่กระป๋องนี่ใช่ไหมฮะแล้วก็แถมสอง
สี่กระป๋องเป็นเห็ดห้าชนิดเลยเพราะฉะนั้น
อืมหืม
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้พลาดไม่ได้นะคะซื้อคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมสี่กระป๋องราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นทานได้นานถึงสี่เดือนนะคะพิเศษแถมฟรีไปเลยมัตสึทาเกะจำนวนสองกล่องนะคะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศรีบโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 สแกน คิว อาร์ Code ทางหน้าจอ tv ของคุณได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ชอบคอนเซปต์มากเลยว่าอย่าปล่อยให้เกือบอายุเยอะไปแล้วแล้วค่อยกลับมาดูแล
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะบางทีแบบการดูแลอันที่มันเลยไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก
มันยาก มันการที่จะดึงกลับมาเนี่ยมันยากนะคะแต่ว่าการที่เราจะแบบว่าให้มันให้มันคงรูปให้มันคงอยู่เนี่ยมันก็ยังเออ
รักษาไว้
รักษาไว้ค่ะ
คอนเซปต์ดีเนาะ
ค่ะ
อันนี้คอนเซปต์ดี
ดูแลแต่เนิ่นๆนะคะ
ดูแลแต่
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องฝนที่นำสิ่งดีๆมาบอกพวกเรานะคะย้ำเบอร์โทรอีกทีนะลูก
เนิ่นๆ ค่ะย้ำนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 สแกน คิว อาร์ Code ทางหน้าจอได้เลยค่ะ
อยากสวยสดใสนะคะเหมือนน้ำฝนก็จัดกันไปตามน้ำฝนเลยค่ะวันนี้ขอบคุณฝนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวมาไหนๆมาแล้วเรา
คมนะฝน
จัดเลยวันนี้เราสวยมาก
รายการของเราไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วรวยขนาดหวยอ่ะยังต้องลงทุนเลย
นี่
เนาะ
อยู่เฉยๆแล้วรวยไม่มีขนาดเราซื้อหวยอยากให้มันโชคดียังต้อง
ลงทุนซื้อสิคะลงทุนซื้อ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน